อันยอง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกค่ะ <laughs> ไปเฮ็ดงานเลิกสิบโมง เลิกสิบโมงแล้วก็ อั่น เถ้าแก่บอกว่าสิบโมงก็เลิกให้เต็มคือเก่า ให้ค่าแรงเต็มมื้อ ก็พากันเลิกมาแล้วฝนก็ฮึมมาเลยจ้า ย้านแต่บ่แล้ว แล้วแล้วก็มา อั่น ตลาด นอนได้งีบหนึ่งก็มาตลาด อั่น สิมาหาซื้อหยังตั่ว หาซื้อหวดซื้อไห่ <laughs> หวดขาดค่ะ ฝนก็ตก เบิ่งบรรยากาศ อั่น เกาหลีฝนตกเป็นจั่งใด ก็สิพาไปเบิ่งพู้นบรรยากาศ สิไปร้านไทยค่ะ ไปหาซื้อหวด ท่าข้ามไฟข้ามฟอกก่อน มาผู้เดียวเดะนี่ ฝนตกค่ะ ฝนเกาหลี ตั้งแต่อยู่มาโดนโดนฝนเกาหลีบ่เคยเห็น อั่น ฟ้าร้องก็หาก็เคยเห็นเทื่อนี้ล่ะ หาก็เคยได้ยินฟ้าร้องเกาหลี แท็กซี่บ่ บ่ได้กินซั้นดอกค่ะ ฉันย่างมา บรรยากาศฝน ฝนตกค่ะ อ้าว ชนกันซะซุมื้อนี้ มันบ่ชนกันดอกไม้มันขี่รถเก่ง ว่าจะมุดลงไปใต้ดินบ่รึค่อยบ่เปียก โอ๊ย ไฟเขียวแล้วจ้า ไปก่อน ป๊าด ฝนตก ไปซื้อเลขก่อนนะ จะไปซื้อเลขจักห้าพันก่อน หาซื้อเลขก่อนเด้อค่ะ เปียกเบิดแล้ว สิซื้ออยู่ไสวะ โอ๊ย อันนี้มันบ่มีคนขาย นี่ค่ะ อั่น ร้านขายเลขนี่ สิไปซื้อ ค่อยสิไปซื้ออยู่ฝั่งพู้นดอก ฝนตกแรงหลายเด้อค่ะ ฝนตกห่ำกะเทย <laughs> จะไปซื้อหวยนะคะ ซื้อหวยแล้วก็จะไปซื้อหวด <laughs> มีแต่แนวสิได้ซื้อ ฝนตก ท่าข้ามทางม้าลายอีกรอบ ว่าสิมาฉีดโบท็อกซ์ก็บ่ได้ฉีดดอกฝนตก บ่ส่งบ่ฉีดมันล่ะ สิไปร้านไทยก่อน ไปร้านไทยแล้วค่อยสิ อั่น แวะมาสิ คนบ่มีเลยค่ะ ฉันจะบอกให้ว่าคนบ่มี เบิ่งสภาพ เผื่อมีคนอยากเห็นหน้าบ่ได้เห็นเด้อถือกล้องผู้เดียว สิถือกลับหลังบ่หือ <laughs> ถือกลับหลังเว้าผู้เดียวว่าติ เอาเบิ่งบรรยากาศไปก็ได้ จะไปซื้อหวด อันนี้สถานที่ทำความสวยความงามกับคลินิกชื่อดัง มาเฮ็ดเด้อ ฟิลเลอร์ อ้าว ยายเจ้าเหลียวเบิ่งข้อยเฮ็ดหยัง ไปซื้อหวดก่อน ฝนตก บ้านอันนี้เกา เกาหลีนี่เขาย้านฝนเดะจ้า แต่ว่าแดดเขาบ่ย้าน โอ๊ย บรรยากาศฝนตก พึมพำกะละมำ ไปร้านไทยจ้า สิพาไปเบิ่งร้านไทย ไปหาซื้อหวด มีบักทุเรียนบ่บุ หาซื้อหวดจักบาทก่อน พู้น อากาศแหม โอ้ เปียกเบิดแล้ว ฝนตกค่ะ หาซื้อหวดตั่ว บ่ทันฮอดง่ายพู้น อันนี้มันเป็นซอกหลืบ ข้างใน หาซื้อหวด <laughs> บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ บ่มีอิหยัง ฝนเปียกเบิดแล้ว ข้อยเปียกมอดยอด พู้นเบิ่งร่ม <laughs> อ๊ะ บ้านอันนี้ก็มีแต่ร่มดำกับร่มขาวเด้อค่ะ สีสันฉูดฉาดเขาบ่ใช้กัน ตายแล้วบัดนี้ ฝนคือแรงแท้ สิฮอดร้านไทยแล้วจ้า ร้านไทยก็เป็นคนเกาหลีเป็นเจ้าของร้านดอก แต่เขาเปิดร้านขายของไทย หั้นเดะหวด สิเอาแต่หวดหั้นล่ะมื้อนี้ ซื้อหวดค่ะ มาซื้อหวด อันยองฮาเซโย พี่เอาอัน เอาอันนี้ให้แหน่ หวดให้แหน่ หวดรึอิหยังเกาะ ซึงบ่ เออ หวด
เราขึ้น มันสูง
ว้าย หนูสิบ่ตกตายบ่ คือเอาไว้สูงแท้ เอารับให้หนูแหน่ โอ้ ๆ เอาอันใดดีสิงามนี่ เบิ่ง อันละราคาส่ำกันบ่
ราคาเท่ากันค่ะ ใหญ่เล็ก
เอาใหญ่ดีกว่าเนาะ
เราอันใหญ่ไปที่บ้านหม้อใหญ่ไหมล่ะ
หม้อเท่านั้นน่ะ
มันตูดไม่เข้านะ
ตูดมันเท่ากันอยู่นี่ นี่เด้
ไม่หม้อน่ะ ตูดเล็ก เอาหม้อลงมาดูสิ
หนูใช้แต่ก่อนก็ส่ำนี้ล่ะ
เหรอ
อืม เอาอันนี้ล่ะ ดึงให้หนูแหน่ เอาหนึ่งจ้ะ เท่าใดเกาะ
นี่เท่าไหร่แปดพัน
แปดพันจ้า เอา เอาแต่หวดนี่ล่ะ บักทุเรียนก็บ่มี โอ๊ะ ฝนตก
เที่ยวทะเลเป็นยังไงบ้างแล้ว
ม่วนค่ะ
ม่วนค่ะ
เลิกงานสิบโมงมื้อนี้
ดีจัง